สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู สวนผักที่หน้าร้านบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นผักคะน้าเคลนะคะ กับไดโนเคลนะคะเพื่อน อันนี้ที่เราย้ายมาจากข้างร้านนะคะเพื่อน เราก็เอามาใส่ในกระถางนี้นะคะ อันนี้เราย้ายมาได้2 วันแล้วนะคะเพื่อน เขาก็ยังดูดีอยู่นะคะเพื่อน เราย้ายมา4ต้นนะคะ มีไดโนเคล2ต้น 2ต้นนี้นะคะ แล้วก็มี ผักคะน้าเคล2ต้นนี้นะคะ ที่เราย้ายมานะคะเพื่อน ตอนนี้ก็ยังดูดีนะคะเพื่อน ต้นเขาก็ใหญ่นะคะ เราก็ลุ้นอยู่ว่า เขาจะรอดหรือเปล่านะ เขาก็ยังดูดีนะคะเพื่อน นี่ อันนี้เราใส่ในกระถางยาวนะคะเพื่อน กระถางละ2ต้นนะคะ นี่ สวนผักที่หน้าร้านเราก็จะเต็มไปด้วย ไดโนเคลนะคะ กับ ผักคะน้าเคลใบหยิกนะคะเพื่อน ก็จะมาอัปเดต ไดโนเคลนะคะ ที่เรา ให้ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ กับปุ๋ยคอกนะคะ นี่เห็นไหมคะ ที่วันนั้นที่เราบอกเพื่อนๆบอกว่าอาการใบเหลืองนะคะ เขาก็ดูแบบ ไม่แตกต่างกับ ต้นที่ไม่ได้เป็นอะไรนะคะเพื่อนดูต้นนี้นะคะ กับต้นนี้ ก็คือ แทบจะ เหมือนกันเลยนะคะเพื่อน นี่ ตอนแรกอะที่เราถ่ายคลิปให้เพื่อนดูอะคือเขาเหลืองทั้งต้นนะคะ เขาเหลืองทั้งต้นเลย แล้ว เราก็ได้เอา ปุ๋ยมาบำรุงเขานะคะ ต้นนี้นะคะที่ว่า ยอดเขาเหลืองนะคะเพื่อน ดูดีนะคะ อันนี้ก็เป็นผักโขมแดงนะคะ ที่เรา ตัดไปกินนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นแขนงของเขานะคะ โอ้ย เพื่อนๆดูนี่นะคะเนี่ย โอ้ เห็นแล้วขนลุกเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวจบคลิปเราต้องมาจัดการนะคะ วันนี้ก็เอาสวนผักที่หน้าร้านมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ